แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอนุกรมนะที่สามารถคำนวณได้แล้วก็จะมีสูตรพื้นฐานที่จะ สำคัญในการใช้หาอนุกรม <coughs> ในต่อจากนี้ไป แล้วก็ก่อนอื่นเริ่มจากอนุกรมเรขาคณิตก่อน นะอนุกรมเรขาคณิต ชื่อคุณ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 ไหมเรขาคณิต นั้นมันมาจากลำดับเรขาคณิตที่เราเรียนมาในครับก่อน จากลำดับสามารถแปลงเป็นอนุกรมได้ ลำดับคืออะไรจำได้ไหมลำดับเรขาคณิต นะก็คือลำดับที่อยู่ในรูปนี้ นะอยู่ในรูปของค่าคงตัวสักค่าหนึ่งนะคูณด้วย r ซึ่ง r นี้คือเราคือเราใช้คำว่าอัตราส่วน ส่วนร่วม ก็ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ก็คือค่อยๆคูณทบขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดใส่ปีกกาเข้าไปก็จะเป็นลำดับ อันนี้คือลำดับเรขาคณิต ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดจะหาอนุกรมอนันต์ มันสามารถหาได้ไหม ก่อนอื่นถ้าเกิดจะเขียนตามนิยามเลยว่าอนุกรมคืออะไรอนุกรมก็คือเอา เนี่ย นะเอาลำดับลำดับ เรขาคณิตเนี่ยแต่ละพจน์มาบวกกันให้หมด นะบวกไปเรื่อยๆเลย เป็นอนันต์พจน์ แล้วก็จะจะเห็นว่าตรงนี้มันจะสูตรอาจจะแปลกๆหน่อยนะมันจะมันเริ่มที่ n ลบหนึ่งและ n n ที่ n ที่หนึ่ง แต่ว่าบอกให้ดูว่าบางสำหรับบางบางสำนักบางที่เขาจะเริ่ม n ที่ศูนย์แทนแล้วก็เลื่อน นะเลื่อนไปจะได้ข้างบนจะได้เหลือแค่ n เปล่าๆมันจะได้ดูง่ายขึ้น แต่ว่าค่าเท่ากัน แค่เปลี่ยนวิธีการมอง เอาล่ะแล้วมีอนุกรมเรขาคณิตมาแล้ว คำถามก็คือเอ๊ะมันหามันมันลู่เข้าหรือลู่ออก มันลู่เข้าหรือลู่ออก มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เราต้อง ต้องระวัง ก็มาดูกัน นะอนุกรมเรขาคณิตเนี่ยมันมีสูตรของมันอยู่ นะคือถ้าเกิดมีคนให้ลำดับเรามา เราสามารถหาอนุกรมเรขาคณิตได้ทันที ก็คือจากอันนี้ก่อนนะจากอนุกรม อนุกรมที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีสองอย่างคือลู่เข้าหรือลู่ออกนะมันจะมีลู่เข้า กับลู่ออก อันนี้เขาสรุปไว้แล้วนะเป็นทฤษฎีบทให้แล้วว่ามันจะลู่เข้าถ้า absolute ของ r น้อยกว่าหนึ่ง absolute ก็คือนะดูเป็นเครื่องหมายบวก นะคือถ้าเกิด r r เนี่ยมันอยู่ระหว่างอ๋อความหมายความหมายก็คือถ้าเกิด r มันอยู่ระหว่าง หนึ่งกับลบหนึ่ง ถ้าเกิด r อยู่ระหว่างนี้ แล้วอนุกรมเนี่ยจะลู่เข้าน่าจะหาค่าได้ แล้วก็กลับกันนะถ้าเกิด r มากกว่าเท่ากับหนึ่ง ก็คือเป็นส่วนที่เหลือก็จะมีสองอย่างคือ r มากกว่าหนึ่งหรือว่า หรือว่า r น้อยกว่าลบหนึ่ง ถ้าเกิดมองเป็นเส้นจำนวน มีเส้นจำนวนมาให้ ก็จะมีค่าอะไรนะมีค่าลบหนึ่ง กับหนึ่ง นี่เขาบอกว่าส่วนเนี้ยนะส่วนนี้ลู่เข้า ส่วนนี้ลู่เข้า แล้วก็เป็นเป็นเป็นวงบนเป็นจุดกลวงเนื่องจากมันไม่รวมหนึ่งกับลบหนึ่ง แล้วก็อ่ะส่วนกลับไปถ้าเกิดตรงนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นลู่ออก ถ้าเกิด r ตรงนี้คือลู่ออกถ้า r น้อยกว่าลบหนึ่งลู่ออก ถ้า r มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ก็ลู่ออก แล้วก็มีเพิ่มให้ด้วยว่านะถ้าถ้าลู่เข้าแล้วมันมีสูตรอยู่ด้วย ถ้าลู่เข้าแล้วสูตรมันก็คือสูตรนี้ เป็นสูตรนี้ ในสูตรสูตรสั้นอยู่นะสูตรก็คือบอกว่าเป็นเอา a ไปหารด้วยหนึ่งลบ r อันนี้คือสูตรของอนุกรม เรขาคณิตถ้าลู่เข้า มีลำดับมาให้หาอนุกรมได้ สามารถบอกได้บอกได้ด้วยว่าลู่เข้าเมื่อไหร่ลู่ออกเมื่อไหร่ ก็จะมีวิธีการพิสูจน์สั้นๆนะเดี๋ยว ลองเขียนสั้นๆให้ดูแล้วกันว่าว่าทำไมมันถึงทำอย่างนั้นได้ แล้วก็ เอ่อมันก็ หลักการเหมือนเดิมนะก็คือเราจะหาอนุกรมได้เราต้องหาลิมิตของผลบวกย่อย จะหาอนุกรมได้ต้องหาลิมิตของผลบวกย่อย ผลบวกย่อยคืออะไร นะผลบวกย่อย ผลบวกย่อยถ้าเกิดบวกกัน k ตัวก็คือ ก็คือ a บวกกับ a คูณ r บวกกับ a คูณ r กำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง a คูณกับ r กำลัง k ลบหนึ่ง เอส เค ในนี้อ่ะพิสูจน์สั้นๆนะก็คือถ้าเกิดเราเอา r เอา r ไปคูณเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเอา r ไปคูณก็คือเอา r ไปคูณทั้งพจน์นี้เอา r ไปคูณ a ก็จะเป็น a คูณ r เอา r ไปคูณ a เอา r ไปคูณ ar แล้วก็จะเป็น r เพิ่มมาขึ้นมาหนึ่งตัวก็จะเป็น ar กำลังสอง แล้วก็ไปเรื่อยๆมันจะมี ar กำลังสามกำลังสี่และไปเรื่อยๆ แล้วเกิดเอา a เอา r ไปคูณ ar กำลัง k ลบสองก็จะเป็น ar กำลัง k ลบหนึ่งและเทอมก่อนหน้านี้ แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดเอา r ไปคูณพจน์นี้ก็จะกลายเป็น ar กำลัง k ไม่มีลบหนึ่ง คูณ r ทั้งพจน์ก็กระจายเข้าไปแล้วก็ จะเกิดการเลื่อนขึ้นมา ก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราเอาสองผลนี้มาลบกันเอาผลบวกสองอันนี้มาลบกันเอาฝั่งซ้ายมาลบกันก็จะกลายเป็น เอส เค ลบกับ r คูณ เอส เค เอาฝั่งขวามาลบกันเกิดอะไรขึ้น อันนี้เห็นเลยว่านะตรงนี้ตัดกันหายไปนะพวกนี้ตัดกันหมดเลย ตัดกันจนเหลือแค่สองพจน์ก็คือเป็น a แล้วก็พจน์สุดท้ายก็คือ a r กำลัง k ตัดกันจนเหลือแค่นี้ แล้วก็นะจัดรูปหน่อยจะได้ดูง่ายขึ้นอย่างนี้ เอส เค สามารถดึงออกมาได้นะเป็นพจน์ร่วมกัน ดึงออกมาแล้วจะเหลือ เอส เค ดึง เอส เค ออกมาเหลือหนึ่ง พจน์หลังดึง เอส เค ออกมาเหลือลบ r ก็เป็นหนึ่งลบ r คูณกับ เอส เค ผลนี้ก็ดึงได้นะก็จะเป็น a คูณกับหนึ่งบวกด้วย r กำลัง k ก็สุดท้ายนะก็จะได้เป็น เอส เค เท่ากับนะ a ส่วนด้วยนะหนึ่งบวก r คูณกับหนึ่งบวก r กำลัง k นี่คืออะไร จริงๆเขียนใหญ่ก่อนใหญ่เขียนใหญ่เป็นหนึ่งอันนี้คือผลบวกย่อย ผลบวกย่อย ที่ที่เราทำไว้ตอนแรกสุดที่เราบอกว่ามันได้เป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบกำลัง n เนี่ย ก็เหมือนกันมันมันมันสามารถพิสูจน์ได้นะมีที่มาจากอันนี้ ทีนี้นี่คือผลบวกย่อย แล้วถามว่าเราจะหาอนุกรมได้อย่างไร อนุกรมหรือ S ตัวใหญ่เนี่ยมันก็คือลิมิต ถ้าหาได้นะลิมิตของผลบวกย่อย n เข้าใกล้บวกอนันต์ของผลบวกย่อยนี้ ก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าเอ๊ะเราเอไอ้พจน์เนี่ยนะหาลิมิตได้ไหมเอาโทษทีอันต้องเป็น n เหมือนกันก่อน n เป็น n พจน์นี้หาลิมิตได้ไหม เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดตัวตัวเนี้ยเข้าใกล้อนันต์ ก็เลยก็เลยมีที่มาของการที่เราดูเมื่อกี้นะถ้าเกิด r มากกว่าหนึ่ง นึกนึกนึกถึงนึกภาพว่า r เป็นสอง แล้วสองกำลัง n เกิดอะไรขึ้นถ้า n เข้าใกล้อนันต์ มันก็เข้าใกล้อนันต์เหมือนกันนะเพราะค่าค่า n มากขึ้นค่านี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ค่านี้ก็จะยังเหมือนเดิมนะ a ส่วนหนึ่งลบ r ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไป เป็นค่านี้ค่านี้ไม่มีผลต่อลิมิตที่มีผลต่อลิมิตก็คือพจน์หลังนี้ ก็เลยเป็นที่มาของการวิเคราะห์ว่านั่นจะเกิดอะไรขึ้นกับพจน์นี้ ซึ่งก็คือตามข้อสรุปที่เราบอกไว้เลย ว่าอันนี้จะเป็น จะลู่ออก ลู่ออกเมื่อ เมื่อไหร่เมื่อเมื่อเมื่อค่า r เนี่ย เมื่อขนาดของมันมากกว่าหนึ่งหรือก็คือเมื่อเมื่อ r น้อยกว่าลบหนึ่ง หรือ r มากกว่าหนึ่ง เพราะถ้าเกิด r น้อยกว่าลบหนึ่งหรือ r มากกว่าหนึ่งตรงพจน์เนี่ย ก็จะลู่ออก แล้วก็เช่นกันถ้าเกิดถ้าเกิดลู่เข้า ลู่เข้าคือเมื่อ เมื่อเมื่อค่า r น้อยกว่า เมื่อขนาดขนาดของ r หรือว่า absolute ของ r น้อยกว่าหนึ่งเอาโทษทีต้องต้องต้องกลับด้วย พูดว่าพูดว่าลู่ออกลูพูดว่าลู่เข้าแต่เขียนว่าลู่ออก ผลเนี้ยผลบวกย่อยเนี่ยมันลู่เข้า แต่ถ้าเกิดขนาดของ r น้อยกว่าหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดขนาดของ r น้อยกว่าหนึ่งถ้าเกิดค่า r มันเล็กพอแล้วตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์ มันก็เลยหายไป หนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นหนึ่งหนึ่งคูณทั้งพจน์นี้ ก็เลยได้เป็น คำตอบมาสุดท้ายว่าทำไมมันถึง นั่นเหลือแค่นี้ นี่คือการ <coughs> ในพิสูจน์แบบ ก็คือการใช้นิยามของนะอนุกรมอนันต์ ในการพิสูจน์ว่า อนุกรมอนันต์หาค่าได้ แล้วก็สรุปเป็นสูตรมาให้สูตรหนึ่งเอาไปใช้กัน ทีนี้พอได้พอได้สูตรมาแล้วนะก็ไปดูกันดีกว่าว่าใช้งานอย่างไร ข้อตัวอย่างที่สามเราต้องหาค่าของอนุกรมอนันต์นี้ จะเห็นว่าที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้เป็นอนุกรมอนันต์แล้ว ซึ่งจริงๆมัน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 ผิดหลักอยู่อยู่นิดนึงตรงที่ว่านะตรงที่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่ามันหาค่าได้หรือเปล่า แต่เขาบอกให้เราหาค่าแล้ว มันก็จะแปลกๆหน่อย แต่ถ้าเกิดจะให้ถูกต้องตามลำดับ นะเราก็ต้องค่อยๆทำทีละขั้นก่อน นะขั้นแรกก็คือ เขียนเป็นเรื่องเขียนเป็นลำดับก่อน นะเปลี่ยนรูปนี้ให้กลายเป็นเป็นให้ไปให้กลายเป็นรูปปิดก่อนเพื่อที่จะได้คำนวณง่ายขึ้น ถามก่อนว่าสังเกต นะสังเกตดูว่ารูปนี้ มันคืออะไร แต่ละทศมันคืออะไร อันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองคูณสาม สี่ส่วนเก้าคืออะไรสี่ส่วนเก้าคือ สองคูณสามกำลังสอง สองกำลังสองคือสี่สามกำลังสองเป็นเก้า ผลนี้ก็เช่นกันนะแปดส่วนยี่สิบเจ็ดก็คือเป็นสองส่วนสามทั้งหมดกำลังสาม ฉะนั้นแปลว่า นั่นแปลว่าเราเราหารูปทั่วไปได้แล้ว เราสามารถเขียนให้เป็นรูปวงเล็บปีกกาแล้ว ก็คือแต่ละพจน์เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่เป็นสองส่วนสามยกกำลัง n ลบหนึ่ง ที่ลบหนึ่งเพราะว่าพจน์แรกมันเริ่มที่หนึ่ง แต่พจน์แรกยังไม่นับแต่พจน์แรกยังไม่นับตรงตรงตัวนี้ พจน์ที่สอง สาม สี่ถึงจะเริ่มนับ หรือใส่ใส่ดอกจันไว้ นะถ้าเกิดจำได้สัปดาห์ก่อนเราก็เราก็บอกเลยว่ามันมีมันมีวิธีวิธีการหาอยู่ นะว่ารูปแบบรูปปิดเป็นยังไง นะคือหาก่อน a คืออะไร a คือพจน์แรกพจน์แรกคือหนึ่ง r คืออะไร r คืออัตราส่วนนะก็จะหารกันได้เป็นสองคูณสาม พอได้ค่า a กับ r มาแล้วก็เลยสามารถ บอกได้ว่า แล้วลำดับมันจะอยู่ในรูปของ a คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ถ้าเกิดเอาชัวร์ก็ใช้อันนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งก็จะได้ตรงนี้ออกมาเป็นสองคูณสามกำลัง n ลบหนึ่ง ต่อไปขั้นสอง นะก็คือการหา ผลพวงย่อยแหละแต่ว่าเออ เอาเอาเอาขั้นสามเลยแล้วกันเพราะเรามีสูตรแล้ว ขั้นสามสูตรของเราบอกว่าอะไรบอกว่า บอกว่าถ้าเกิดลำดับเป็นลำดับเรขาคณิต ให้ดูอะไรให้ดู อัตราส่วนร่วมให้ดู r ก็ดูว่า r เป็นอะไรเราบอกว่าเนื่องจาก r ของเราเนี่ย ถ้าเกิดเอาไปหาค่าสมบูรณ์ แล้วจะได้ผลลัพธ์เป็น สองคูณสาม ตามนี้เลยซึ่งก็น้อยกว่าหนึ่ง เนื่องจากค่าสมบูรณ์ของ r เนี่ยน้อยกว่าหนึ่ง ฉะนั้น เราก็สรุปได้เลยทันทีว่า ว่าอนุกรม อนุกรมเนี่ยที่เราที่เขาเขียนมาให้เนี่ยนะลู่เข้า ลู่เข้า อันนี้คือเราพิสูจน์แล้วว่ามันหาค่าได้ว่ามันลู่เข้า และนะและ และมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ก็มาดูกันว่าสูตรมันคืออะไร สูตรมันคือบอกว่าให้เอา a ไปหารด้วยหนึ่งลบ r a ไปหารหนึ่งลบ r อ๋ออ่ะตรงตรงตรงนี้ก็มีประโยชน์แล้วนะว่า a กับ r ของเราคืออะไร a คืออะไร a คือหนึ่ง บทแรก r คืออะไร r คืออัตราส่วนร่วม นั่นก็คือสองคูณสาม ฉะนั้นก็แค่บวกลบเลขนะก็เป็นหนึ่งหารด้วย อันนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสาม แล้วก็อ่ะเศษส่วนนะพอมันหารซ้อนกันก็สามารถพลิกขึ้นมาคูณได้ก็เป็นหนึ่งคูณด้วย สามส่วนหนึ่ง ซึ่งก็คือ สามนั่นเอง เรียบร้อยเนี่ยได้คำตอบแล้ว แต่ว่าอนุกรมอนันต์เนี่ย ลู่เข้าเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าลู่เข้านะลู่เข้าก่อนและมีค่าเท่ากับสาม นั่นเอง เรียบร้อยหนึ่งตัวอย่าง ก็ก็จะเห็นว่าอย่างในข้อนี้เราเราข้ามเราข้ามขั้นตอนของการหาผลบวกย่อยไปเพราะว่าอะไรเพราะว่า อันนี้ข้ามได้เพราะว่าอะไร มันมีสูตรแล้ว เพราะเรามี เรามีทฤษฎีบทให้เรียบร้อยแล้ว คำนวณไปแล้วเรียบร้อย ก็เลยไม่ต้องหาผลบวกย่อย แต่ถ้าเกิดเป็นลำดับถ้าเกิดเป็นอนุกรมที่เราไม่รู้จักก็ต้องนะก็ต้องทำขั้นสองคือ หาผลบวกย่อยก่อน แบบนี้คือหนึ่งตัวอย่างนะของการ หาอนุกรมอนันต์ เขียนเขียนรูปทั่วไปก่อนนะแล้วก็อาจจะต้องหา a กับ r หาพจน์แรกสุดแล้วก็หาอัตราส่วนร่วม แล้วก็ดูว่า ค่า r เป็นยังไง ใส่ค่าสมบูรณ์เป็นยังไง แล้วก็หนึ่งก็แปลว่าอ่ะแปลว่าแปลว่าลู่เข้า ลู่เข้าปุ๊บค่อยนะถึงกลับไป กลับไปใช้สูตรเพื่อหา เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปกัน อันนี้นะตัวอย่างต่อไปจงหาค่าของ อันนี้ เห็นว่าเหมือนเดิมนะครับจริงๆจริงๆโจทย์เขาอาจจะโจทย์เขาต้องให้เราทดสอบก่อนแหละว่ามันลู่เข้าแต่ว่ามันทำไม่ยากก็เลยเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง แล้วก็จะเห็นว่าข้อนี้จะเริ่มมีอะไรแปลกๆนะมีลบบวกลบบวกแหละ แต่ว่าจะทำยังไงนะมาดูกัน อย่างแรกสุดที่สำคัญก็คือนะก็ต้องอ่านให้ออกก่อนว่าโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นลำดับ หน้าตาอย่างไร จริงๆก็ต้องเช็คก่อนนะว่าเป็นลำดับเลขคณิตไหมเป็นลำดับอื่นๆไหมถ้าเรารู้จัก แต่ทีนี้เราเราในที่นี้เราลองเช็คได้ว่าเป็นลำดับเรขาคณิตไหม จริงๆก็ก็ใช่แหละแต่ว่าค่อยๆทำไปนะ A คืออะไรถ้าเกิดเป็นลำดับลำดับเรขาคณิตแปลว่า A คือ พจน์แรก สามส่วนห้า ได้ A มาแล้ว R คืออัตราส่วนร่วมอัตราส่วนร่วมก็คือ อันนี้อาจจะมองยากหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเรากลับไปที่นิยามก็ได้นะก็คือเอาเอาพจน์ เอาพจน์ขวามาลบพจน์เอามาหารพจน์ซ้าย ในที่นี้พจน์ขวาคือลบสามส่วนยี่สิบห้า หารด้วยสามส่วนห้า หรือจะเอาพจน์นี้ก็ได้นะพจน์พจน์สามส่วนร้อยยี่สิบห้ามาหารด้วยลบสามส่วนยี่สิบห้าก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดจำได้นะ ว่าถ้าเกิดเป็นลำดับเรขาคณิตจริง อัตราส่วนจะเป็น r เสมอ ลองหารดู ในนี้อาจจะอาจจะงงหน่อยมันซ้อนสองรอบสามลบสามส่วนยี่สิบห้า อันนี้พลิกขึ้นมาคูณเป็นห้าส่วนสาม เป็นห้าส่วนสาม แล้วก็สามตัดกันได้ห้าตัดกับยี่สิบห้าก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนห้า ได้แค่ r มาแล้ว นั้นนะครับเราก็เลยสามารถสรุปสรุปได้ว่าลำดับนี้เป็นลำดับ จริงๆต้องหาอีกอันหนึ่งก่อน อันนี้เราได้ r ตรงนี้เป็นลบหนึ่งส่วนห้าแล้ว ถ้าถามว่าตรงนี้ คูณอันนี้หารกันได้เป็นลบหนึ่งส่วนห้าเหมือนกันไหม เป็นนะครับถ้าเกิดค่อยๆคำนวณไป ฉะนั้นถึงจะสรุปได้เลยว่าเป็นลำดับเรขาคณิต โดยที่มีรูปมีรูปแบบทั่วไปนะมีสูตรปิดก็คือจะเป็น a คูณกับ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง a คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง จะได้รูปปิดมาแล้ว จริงๆก็จะจะเห็นว่าห้ามันมันก็คูณกันเข้าไปได้นะ แต่ว่าในขั้นนี้ค้างไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่า เราเราใช้สูตรใดดีกว่า อันนี้ข้ามข้ามขั้นตอนผลบวกผลบวกย่อยไปเพราะว่าเรามีรูปปิดของอนุกรมอนันต์แล้ว ก่อนหนึ่งก็ต้องทดสอบก่อนทดสอบก่อนว่ามันมันลู่เข้าไหมมันก็ดูค่า r ก่อน เอาค่า r มาหารค่าสมบูรณ์ จะได้เท่าไหร่ ข้อนี้ r เป็นลบนะเป็นลบ แต่ว่าค่าสมบูรณ์ก็ต้องพลิกมาเป็นบวก ก็จะได้เป็นบวกหนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้ามากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่ง น้อยกว่า เป็นแค่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง เอง นั้น ก็เลยสามารถสรุปได้เลยว่า อนุกรมอนันต์ เนี่ยลู่เข้า มันลู่เข้า มันหาค่าได้และก็ มีค่าเท่ากับ อะไรก็มาดูกัน แล้วก็ก็เขียน s ก่อนนะให้รู้ว่ามันคืออนุกรมอนันต์ อ่าสูตรของเราคืออะไร a หารด้วย หนึ่งลบ r นะสูตรสั้นๆ เอา a กับ r ที่เราหาจากข้างบนมาใส่นะ a คือสามส่วนห้า วงเล็บก่อนนะผมจะเริ่มเยอะหารด้วยหนึ่งลบด้วย อันนี้ต้องระวังเรื่องเครื่องหมายลบหนึ่งส่วนห้า หนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนห้า จะได้เป็นอะไรจะได้เป็นข้างบนก็เป็นสามส่วนห้าเหมือนเดิมก่อน ข้างล่างหนึ่งลบด้วยหนึ่ง มีลบสองอันก็คือจะกลายเป็นบวก ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนห้า นั้นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนห้าได้เป็น หกส่วนห้า ทดไว้ข้างๆนิดนึงก่อนนั้นหนึ่ง บวกหนึ่งส่วนห้า ก็เป็นอะไรเป็นห้าส่วนห้าบวกกับหนึ่งส่วนห้า ก็คือ หกส่วนห้า ทด ทดไว้ จริงๆตัวนี้ก็คือการทดด้วย นั้นได้แล้วได้เป็นรูปง่ายๆแล้วก็พลิกขึ้นมาคูณได้ก็สามส่วนห้าคูณกับอะไรคูณกับ ห้าส่วนหก คูณห้าส่วนหก ก็ห้าตัดกันสามตัดกับหกก็เหลือหนึ่งส่วนสอง นี่ก็คือเป็นคำตอบสุดท้าย อนุกรมนี้หาค่าได้แล้วก็ อนุกรมนี้ลู่เข้า ลู่เข้าและมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง นั่นเอง นี่คือตัวอย่าง ที่สองการหาอนุกรมอนันต์ ซึ่งก็ยังยังยังง่ายอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาให้เป็นรูปเศษส่วนแล้ว นะมันก็เลยดูง่ายเนี่ยมัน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 เห็นภาพว่าเราต้องทำอะไรต่อว่าอ๋อเราต้องใช้ลำดับแล้วก็แปลงเป็นอนุกรม ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูมาดูตัวอย่างกันว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นรูปง่ายๆอย่างนี้จะทำยังไง อ่ะนะมาดูตัวอย่างนี้จงหาค่าของ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สอง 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 ไปเรื่อยๆ อันนี้แหละนะที่ ต้องเพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่งเลย เพราะว่าปกติเวลาเราเขียนจุดทศนิยมเราก็มองเป็นเป็นเลขตัวเดียว แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นทศนิยมซ้ำเนี่ยที่จริงแล้วเราต้องแปลงให้เป็นอะไรก่อนให้แปลงไปให้เป็นลำดับก่อน ให้ให้ให้เป็นอนุกรมอนันต์ก่อน ในขั้นตอนแรก ถึงจะเริ่มทำขั้นตอนที่เราเคยทำมาได้ ถ้าคนอื่นจะแปลงไงให้กลายเป็นผลบวก ก็ย้อนกลับไปถ้าเกิดจำได้ตอนที่เราแปลง ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ซ้ำเนี่ยให้กลายเป็น ให้กลายเป็นอนุกรมอนันต์เนี่ยเราแปลงไง เราค่อยๆหยิบมาทีละพจน์นะหยิบพจน์แรกมาก่อน พจน์ต่อไปก็ค่อยบวก มาเติมศูนย์ไปพจน์ต่อไปก็ค่อยๆบวกแล้วเติมศูนย์ไป อีกตัวหนึ่ง อันนี้คือที่เราทำไว้กับ ศูนย์จุดเก้า ซ้ำ ตรงนี้ก็ทำได้เช่นกัน เพราะมันเป็นเป็นเป็นมันซ้ำกันก็คือจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง หยิบหยิบคู่แรกมาก่อน คู่ต่อไปก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ กี่ตัวนี่หนึ่ง สอง สองตัว ตรงนี้หายไปแล้วก็ค่อยใส่หนึ่ง สอง อันนี้คือ คู่ต่อไป แล้วก็นั้นแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะชุดที่สามตรงนี้หนึ่ง สองตัวตัวที่สามตรงนี้ก็จะมีศูนย์กี่ตัวนะไปหนึ่ง สอง สาม สี่ มีศูนย์สี่ตัวยงหน้าแล้วก็ค่อยเป็นหนึ่งกับสอง นี่ สี่ไปเลย อ่ะก็ก็อันนี้คือขั้นตอนที่เพิ่มมาก็คือ แล้วมาลอง มอง ทศนิยมซ้ำให้กลายเป็นอนุกรมอนันต์ก่อน อ่ะแล้วก็เห็นแล้วก็หาค่าหายังไง เราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเรา ใช้วิธีการไหนดี ใช้ใช้แปลงเป็นเศษส่วนก่อนแล้วกันจริงๆไม่ต้องแปลงนะจริงๆจริงๆจากตรงนี้หาหา a กับ r เลยก็ได้ สมมติเราจะหา a เราจะหาค่า a แล้วจะหาว่าหน้าตาเป็นอย่างไร เช่นเดิมก็ก็ก็หา a ได้หา r ได้ a คืออะไร a คือพจน์แรกสุด ศูนย์จุดหนึ่งสอง เรียบร้อย และ r คืออะไร r คือเอาการเอาพจน์ พจน์ขวามาหารพจน์ซ้าย ในที่นี้ก็คือ พจน์นี้หารหารด้วยพจน์นี้ เขาต้องกลับไปเรื่องของการหารทศนิยมแล้ว หรือถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดไม่ชัวร์ก็มันมันมันมีวิธีก็คือพยายามคูณให้มันให้มันเลื่อนมาเป็นจำนวนบวกเหมือนกันก่อน อย่างนี้คือถ้าเกิดเราคูณหนึ่ง สอง สาม สี่คูณคูณพันทั้งคน คูณพันทั้งบนทั้งล่าง ก็เอาไปคูณหนึ่งพัน ไม่ได้หนึ่งหมื่นหนึ่งสองคูณหนึ่งหมื่น คูณหนึ่งหมื่นก็จะกลายเป็นข้างบนจะกลายเป็นสิบสอง ข้างล่างจะกลายเป็นหนึ่งพันสองร้อย ดูง่ายขึ้นเลยนะ แต่ว่า r คือเท่าไหร่ ก็คือก็จะเป็นหนึ่งส่วนร้อยนั่นเอง ได้แค่ r มาแล้ว ได้ a มาแล้วได้ r มาแล้ว จับห่างกันแล้ว ก็จริงๆก็ต้องก็ต้องทดสอบด้วยว่านะ r r แต่ละคู่มัน ได้เท่าเดิมได้เท่าเดิม ซึ่งก็จริงเท่าเดิมเพราะว่ามันมันเกิดจากการเลื่อนทศนิยมสองตำแหน่งไปทางขวา นะการเลื่อนสองตำแหน่งไปทางขวาก็คือการหารด้วยร้อยนั่นเอง ก็คือได้แล้วว่านะครับว่า อ่าว่าลำดับเนี่ยรูปทั่วไปของมันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คือตัวแรก คูณด้วย r อันนี้ขอเขียนเป็นหนึ่งส่วนร้อย ก็กำลัง n ลบหนึ่ง ขั้นตอนแรก ทุกอย่างให้กลายเป็นรูปที่เราคุ้นเคยก่อนแหละ หรือบางคนอาจจะบอกว่าไอ้เลขนี้มันมันเกะกะนะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ดูแปลกๆมันดูไม่เข้ากัน นะก็อาจจะอยากแปลงเป็นสิบสองส่วนร้อยให้มันเท่ากันก่อน นะให้ดูเป็นรูปเศษส่วนเหมือนกันก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้รูปนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นกันว่าทำไม อันนี้ได้รูปทั่วไปมาแล้ว พอมีลำดับ เรขาคณิตเราก็จะสามารถหาอนุกรมเรขาคณิตได้วิธีการหาก็คือก่อนหนึ่งก็ต้องทดสอบก่อนว่า ค่า r เป็นอย่างไร เราบอกว่าค่า r ถ้าเอามาหาค่าสมบูรณ์เนี่ย หนึ่งส่วนร้อยหาค่าสมบูรณ์หนึ่ง หนึ่งส่วนร้อยเป็นค่าบวกอยู่แล้ว ค่าสมบูรณ์ก็เลยไม่เปลี่ยนก็ยังเป็นหนึ่งส่วนร้อยเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนก็น้อยกว่าหนึ่งเป็นค่าน้อยเป็นค่าเล็กๆเลย ฉะนั้นก็คือสรุปได้ว่า นั้นอนุกรม อนุกรมอนันต์เนี่ย ลู่เข้า ลู่เข้า ลู่เข้าคือแปลว่า หาค่าได้ หาค่าได้ก็หาค่ามานะแล้วก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ เขียนเขียน s ก่อนนะตามสูตร โดยการเอาอะไรมาหารกันเอา a มาหารด้วยหนึ่งลบหนึ่งลบ r นะมีสูตรแล้วกับ a ของเราคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แต่ว่าอันนี้เราบอกว่าเขียนเป็น สิบสองส่วนร้อย ส่วนค่า r ของเราก็จะเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งส่วนร้อย ลบหนึ่งส่วนร้อยวงเล็บผิดช่อง แค่นี้ แล้วก็บวกเลขกันได้แล้ว ก็จะเป็นเท่าไหร่เป็นสิบสองส่วนร้อย อันนี้เอาหนึ่งไปลบหนึ่งส่วนร้อยแล้วก็ก็ต้องก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากันก็เป็นร้อยส่วนร้อย ร้อยลบหนึ่งก็เป็นเก้าสิบเก้าก็ได้เป็นเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย ผลล่างเป็นแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายอ่ะย้ายขึ้นไปคูณได้ก็เป็นสิบสองส่วนร้อยตัวบน ทิ้งไว้ตัวล่างก็พลิกขึ้นมาก็เป็นหนึ่งร้อย หารด้วยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหารด้วยเก้าสิบเก้า ก็แน่นอนนะหนึ่งร้อยตัดกันนะเป็นที่มาของว่าทำไมถึงต้องเป็นรูปนี้ ก็เหลือแค่สิบสองส่วนเก้าสิบเก้า ได้แล้วคำตอบคำตอบข้อนี้ก็คือ ทศนิยมซ้ำที่เราเห็นเนี่ย มีค่าเท่ากับสิบสองส่วนเก้าสิบเก้า หรือถ้าเกิดใครใช้ใครชอบตัด ใครชอบตัด เรื่องเหมือนกันตัดหญ้าตัดอะไรแล้วก็เอาเอาสามหารได้ก็จะเหลือแค่ สี่หารด้วยสามสิบสาม ก็ตอบได้เหมือนกัน